สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ Innovation Hub นะครับจากทาง Schneider นะครับวันนี้เราอยู่ที่ถนนพระราม 9นะครับอยู่ติดถนนพระราม 9เลยเข้ามานิดเดียวนะครับก็วันนี้เองนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับตู้ rack เนาะที่เราเรียกว่า Smart Data Center ถูกไหมครับ
หรือ Micro Data Center
หรือ Micro Data Center นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณอังเป้านะเดี๋ยวคุณอังเปาแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมเป็น Pre-Sale Consult นะครับ Support ในส่วนของประเทศไทยลาวพม่านะครับสามประเทศนะครับ ก็เดี๋ยวขอแนะนำเลยเนาะ
ดีเลยลุยเลยครับว่าตู้นี้มันแตกต่างจากตู้
นะครับ
rack ที่เราใช้กันทั่วไปยังไงบ้างครับ
ดูเผินๆอาจจะนึกว่าตู้ rack
อ่าฮะ
นะครับ แต่อย่างแรกอยากให้ดูวัสดุก่อนนะครับลองจับดูนะครับ
โหยนี่เป็นเหล็กหนามากเลยอ่ะ
นะครับ ตัวนี้เป็น IP 54 คือเกรด Industrial
ครับ
นะครับเหมาะสำหรับวางโรงงานนะครับ อันนี้เป็นไกด์แล้วนะครับ กลุ่มลูกค้าที่ใช้โรงงานนะครับ
โอเค
หรือพวกวางไว้ในจุดที่มี
อ่าฮะ
environment ที่ไม่เหมาะเท่าไหร่
อ่า
นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราดีไซน์นะครับ ดูเผินๆนะครับ เหมือนตู้ rack ทั่วไป แต่ว่าเราจะมีส่วนที่ยื่นออกมานะครับ อันนี้ให้ทายว่าอะไร
ฝั่งด้านซ้ายนี่เลย
นะครับ
เหมือนหม้อแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง
นึกว่าระบบไฟฟ้านะครับ
<laughs> ใช่
มันคือแอร์นะครับแอร์แบบแพ็กเกจคือบิวติดมากับตู้นะครับถ้า
โอเค
สั่งมาก็จะเป็น solution นี้ complete set นะครับข้อดีของ solution นี้คืออะไรนะครับ บางทีลูกค้าเจอปัญหา อยากเอา
อ่า
Server hub มาลงในโรงงาน อยากมี Network Node นะครับ เมื่อก่อนเขาก็อาจจะเอาแขวนเอาตั้งพื้นบ้าง
อ่า
แต่ที่เขาเจอคือ
อ่า
1 ฝุ่น
อ่าแน่นอนครับ
นะครับ ฝุ่นเพราะอะไรเพราะข้างในมันร้อนเปิดตลอด 24 ชั่วโมงมันร้อนก็ต้องมีพัดลมเป่ามีเรื่องของดูดฝุ่นออกนะครับหรือบางที่เปิดตู้
อ่าใช่ environment โหดๆเนาะความชื้นฝุ่นโลงไม้ต่างๆอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ นะ พอเปิดตู้ปุ๊บก็มีฝุ่นเข้ามานะครับสักปั๊บนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องระบบ down นะครับ
อ่า
อันนี้ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาจุดนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าจำเป็นต้องติดตั้งระบบเซิร์ฟเวอร์ network ในจุดที่แบบเราไม่มีห้องแอร์
โอเค
จะไปบิวทั้งห้องมาเพื่อ network hub แค่ตู้เดียว
นิดเดียวไม่คุ้ม
ก็ไม่คุ้มนะครับแต่เซิร์ฟเวอร์บางทีหรือ
ถูกต้อง
network บางทีเนี่ยมันสำคัญต่อธุรกิจทำยังไงดีไอตัวนี้เลยเข้ามาช่วยตอบโจทย์นะครับในข้อจำกัดของพื้นที่เป็นเหมือนตู้
อ่า
rack ข้างในบิวแอร์ในตัวนะครับ
อ่าฮะ
ระบบข้างในมอนิเตอร์ได้นะครับ อุณหภูมิความชื้น
อ่าแล้วคุณอาปาเรายกตู้นี้ไปตั้งปุ๊บเสียบปลั๊กนี่พร้อมใช้งานเลยไหมครับ
ระบบต่างๆ ใช่ครับ อาจจะนึกภาพง่ายๆเหมือนตู้เย็น
อ่า
นะครับ เมื่อก่อนเราสร้างห้องเย็นให้เซิร์ฟเวอร์อยู่
อ่า
อันนี้เรามีตู้เย็นไว้ให้เซิร์ฟเวอร์อยู่
โอเคงั้นจริงๆเรื่องของการติดตั้งเองมันก็ลดระยะเวลาด้วย
นะครับ ครับ
ถูกไหมครับ
เรียกว่านี้เข็นมาเสียบเลยนะครับ
เคน
เนี่ยก่อนหน้าที่เรามาโชว์เนี่ยคือผมยกเข็นมาแล้วก็มาเสียบปลั๊กเหมือนเราย้าย Data Center มาได้เลย
อ่า เสียบปลั๊กใช้งานได้ เลย โอเค
นะครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ เคลื่อนย้ายง่ายและข้อจำกัดในการติดตั้งน้อยมาก
โอเคเยี่ยมก็คือเรื่องของความชื้นเรื่องของฝุ่นเนี่ยนี่ตัดปัญหา
ใช่ครับ
ไปได้เลยจะวางในส่วนไหนของโรงงาน
ถูกต้อง
ก็ได้หมด
ใช่ครับข้างในเย็นนะครับ
ถูกไหมครับ โอ้แต่จริงๆเหล็กหนามากในตู้นี้หนักประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ ตู้นี้โดยรวมเนี่ยประมาณเกือบ300โล
เกือบ300โล
วัสดุจะหนายิ่ง rack ทั่วไปหนักประมาณ100นะครับ
โอเค
ครับ
ดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดนะครับ
วิธีการเปิด
นะครับข้างในนะครับแอร์จะเป่ามานะครับเราตั้งอุณหภูมิไว้24 นะครับซึ่งปกติข้างในก็เพียงพอแล้ว
โอ้ อ่า อืม
แต่บางทีเราไปเจอห้อง Data Center ตั้งไว้20เพราะเขาไม่มั่นใจว่าอุปกรณ์เขาจะเย็น
ความเย็นมันจะเข้าไปถึงข้างในหรือเปล่า
ใช่แต่เนี้ยเข้าถึงแน่นอน
ผมเมื่อสักครู่เราปิดตู้นี่เงียบ
เงียบครับ
นี่เปิดตู้มาผมถึงได้ยินเสียงพัดลมนะ
ถูกต้องครับจริงๆอะเซิร์ฟเวอร์มันดังเนาะแต่ว่าพอปิดตู้เนี่ยมัน seal หมดเลย
อ่า เงียบมาก เงียบมากโอเค
นะครับ seal หมดเลย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือค่าไฟ
อ่า
ปกติเราสร้างห้องเย็นในเซิร์ฟเวอร์อยู่ค่าไฟเป็นแสนนะเปิดแอร์24ชั่วโมง นะครับ20กว่าองศานะครับไอตัวนี้เหมือนค่าไฟตู้เย็น
อ่า อ่า
นะครับ
เพราะว่ามัน cooling เฉพาะ
ถูกต้อง
ในตู้ของเขาไม่ต้อง cooling นอกห้องด้วย
นะครับตรงจุดเลย ใช่ประหยัดพลังงานด้วยนะครับแถมกับระบบ
โอเค
monitoring แอร์มีปัญหานะครับถ้าเป็นห้องทั่วไปเราไม่รู้
อ่า อ่าฮะ
รู้อีกทีคือมันเสีย
ได้
นะครับซ่อมเป็นวันอันนี้คือมันแจ้งเตือนก่อนนะว่าอุปกรณ์ข้างในมันเริ่มมีปัญหา
อ่า
นะครับน้ำยาไม่ดีน้ำยารั่วนะครับคอยเป็นน้ำแข็งนะครับแจ้งรู้
อ่าอ่า งั้นรบกวนนิดนึงคุณหนำเปาขอเรื่องระบบ monitoring นิดนึงว่า
ครับ
Schneider เนี่ยมีระบบอะไรให้แอดมินที่ดูแลระบบได้บ้างครับ
ครับ ต้องบอกเลยว่าเรามี solution ที่เป็นCloud Based Monitoring นะครับคืออุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นฮาร์ดแวร์ที่ต่อ SMMP ได้ของ ABC Schneider เนี่ยนะครับสามารถขึ้นไปดูมอนิเตอร์ผ่านมือถือเราจะมีแอปพลิเคชันที่ใช้คู่กัน
อ่า
นะครับแล้ว
แอดมินมีอินเทอร์เน็ตมีมือถือสามารถมอนิเตอร์ได้
ถูกต้อง ใช่ครับแล้ว on top มากกว่านั้นนะครับเกิดแอดมินดูไม่ไหวเรามีหลาย site
อ่าฮะ
นะครับเรามีบริการ service ช่วยดูอีก
ทีม Schneider เจ้าหน้าที่ช่วยดูให้โอ้โห
นะครับ ใช่จะมีเจ้าหน้าที่ Schneider 24 ชั่วโมงเนี่ยนั่งเฝ้าจอแทนเราเลย
โอ้สบายเลยนะครับไม่ต้องลงทุนเจ้าหน้าที่ด้วยมาใช้บริการเจ้าหน้าที่ของทาง Schneider ได้เลย
นะครับ ถูกต้อง ใช่เวลามีเคสเนี่ยเขา raise ticket ให้เลย
โอ้
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต่อยอดให้ลูกค้านะครับ
บริการสุดชีวิตจริงๆนะฮะ โอเคเยี่ยมเลยครับอันนี้ผมถามเผื่อนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเห็นว่ามันเป็นระบบไฟ
ครับ ครับ
cooling แอร์ก็ใช้ไฟทั้งหมดกรณีที่เกิดไฟดับ
ครับ ครับ
อาจจะทำยังไงครับเมื่อเครื่องยัง run อยู่ด้วย UPS
ถูกต้องครับ <coughs> พอเครื่อง run อยู่ในข้างในมันร้อนเนาะนะครับเราก็จะมีพัดลมฉุกเฉินนะเป็น option นะครับในกรณีที่ ไฟดับแอร์ดับนะครับก็จะเปิดพัดลมฉุกเฉินช่วยดูดด้านบนตรงนี้
พัดลม ด้านบนตรงนี้ใช่ไหมครับ
นะครับ
ก็จะเปิดอัตโนมัติขึ้นมาดึงอากาศร้อนออกไปด้านบนตู้โอเคอันนี้ก็สบายใจได้เผื่อว่ากรณีที่ไฟดับนานๆถูกไหมครับก็ยังมีพัดลมในการระบายความร้อนนะครับโอเคก็
อัตโนมัติ ใช่ครับ ถูกต้อง ครับผม ใช่ครับผม
น่าจะครบถ้วนนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้สำหรับตัว Smart Rack ตัวนี้นะครับก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าลูกค้าท่านไหนสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆจากทาง Schneider นะครับก็สามารถติดต่อผ่านทาง QuickServe นะครับหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อฝั่ง Schneider ได้เลยนะครับวันนี้ก็ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับเราพบกันในการรีวิวผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่าเรามาเยี่ยมชมสถานที่แปลกๆเนี่ยนะครับในลำดับถัดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม